Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi, that's my life, life, baby, I'm a rock star. Been on a mission, but I call me catch and feel. Hype, hype. That's my life, life, baby, I'm a rock star.
Ooh,
And the music going, ooh, and the girls are buzzing, ooh, don't they get you in a, it's a hype, hype, baby, I'm a rock star.
Welcome to Miss Rambutan 2024.
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me out on the moonlit floor. Kiss me under the Paris twilight. So kiss me.
Kiss me under the
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ พิธีกรผู้ดำเนินรายการผู้มากความสามารถของเราวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกวด Miss Rambutan 2024 นะครับ ซึ่งจัดโดยเทศบาลเมืองนาสารในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ งานของเรานะคะจัดอยู่ที่นี่ค่ะกับงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองครั้งที่ 19 ค่ะ
และก็อยากจะบอกว่าในค่ำคืนวันนี้เป็นค่ำคืนที่เรามีสาวสวยที่ทุกท่านเห็นกันอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ ในค่ำคืนวันนี้ครับผมก๊อฟเศรษฐวิทย์สิทธิสุดครับ
ดิฉันสุนิชาจันหุ่นค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับในการประกวด Miss Rambutan 2024 ซึ่งแน่นอนครับว่าในค่ำคืนวันนี้เวทีแห่งนี้ลุกเป็นไฟแน่นอนนะครับน้องนิ่ม
ใช่แล้วค่ะ ด้านหลังของเราทั้งสองคนค่ะ คือ 24 สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Rambutan 2024 ในปีนี้ค่ะ และแน่นอนว่า 1 ใน 24 ท่านนี้จะได้ครอบครองตำแหน่ง Miss Rambutan 2024 อย่างแน่นอนค่ะ
และในรอบแรกนะครับที่ท่านได้ชมกันไปนั่นก็คือรอบชุดว่ายน้ำนะครับ และเดี๋ยวหลังจากนี้ เราทุกคนก็จะมีโอกาสได้ลุ้นกันนะครับ แน่นอนว่าหนึ่งในรางวัลที่ทุกท่านที่มาเชียร์กับ Miss Rambutan 2024 จะได้สนับสนุนผู้เข้าประกวดทุกๆคนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และแน่นอนค่ะ บนเวทีแห่งนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ตำแหน่ง Miss Rambutan 2024 และรองทั้ง 4 เท่านั้นค่ะ
ครับ
บนเวทีแห่งนี้ค่ะ ยังมีรางวัลพิเศษอีกมากมาย หนึ่งในรางวัลพิเศษนั้นคือรางวัลขวัญใจ
ขวัญใจสาวสอง
นี่ วันนี้
และในช่วงนี้นะผมว่า
ค่ะ ยังไงดีคะ
ต้องส่งหน้าที่ให้กับพิธีกรภาคสนามของเรานะครับ เพราะจะเป็นการเก็บคะแนนในรอบที่1นะครับกับรางวัลขวัญใจสาวสองในช่วงนี้ปรบมือนะให้กับเจ้าสีเกตครับ
เชิญพบกับเจ้าสีเกตได้เลยค่ะ
กลับสวัสดีนาสารฮัลโหลนาสาร ขอเสียงคนนาสารหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะดิฉัน แม่เกศศรีมณีฉายนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นตามใน TikToker นะคะวันนี้ก็มาที่นาสารมาผิดช่วงนิดนึงอยากกินเงาะไม่ได้กินเงาะเลยอ่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวเชิญสาวงามนะคะมาด้านหน้าก่อนเลยนะคะกติกาของเราง่ายๆเลยคุณเดินไปด้านหลังค่ะดิฉันพามาด้านหลังนะคะ ตรงนี้เราจะมีจุด จำหน่ายดาวนะคะดาวของเรามีมูลค่า1ก้าน100 บาทนะคะหรือใครจะซื้อแบบว่าเขาเรียกว่าซื้อยกมัดอย่างนี้เลย500 บาท100 บาท1ก้านเท่ากับ100คะแนนนะคะรายได้ทั้งหมดสนับสนุนทุนการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองนาสารเพราะฉะนั้นโหวตแล้วคุณยังได้บุญด้วยเพื่อที่ให้เป็นการศึกษาของน้องๆในโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือของเทศบาลเมือง นาสารนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ มาร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมเชียร์นางงามก็ตรงนี้เลยค่ะนะคะเปิดหรือยังคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะมาซื้อเลยค่ะมาซื้อมาจับจองกันได้นะคะใครบอกว่าไม่มีเงินสดนี่ ดิฉันบอกเลยว่าเรามีสแกน QR code ค่ะสแกนกันได้หรือว่าทางไลฟ์สดอยากเชียร์คนไหน สแกนได้ไหมคะเอาแคปหน้าจอไว้สแกนเลย ดูไลฟ์สดอยู่เชียร์คนนี้แคปหน้าจอไปแล้วสแกนค่ะแล้วมาบอก พิมพ์ในไลฟ์สดเลยว่าให้คนไหน มาเลยค่ะมาเลยค่ะ100 บาทนะคะก้านละ100 บาทเท่านั้นนะคะเรามีแค่2รอบและก็เงินรางวัลนะคะ 5,000 บาทสำหรับรางวัลขวัญใจสาวสองเพราะฉะนั้นอยากให้ คนที่คุณเชียร์ได้รางวัลนี้ก็มาเลยค่ะเราจะใช้เกณฑ์ตัดสินโดยใช้เพลง1เพลงเท่านั้นนะคะอ่ะตอนนี้พร้อมนะคะเริ่มค่ะมอบได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะมามอบได้เลยนะคะตอนนี้สาวงามพร้อมอยู่แล้วนะคะซึ่งแบบว่าแต่ละคนนี่ก็สวยชะเฮ้ วู้ ชะ ถ้าไม่ให้นางงามให้ดิฉันก็ได้นะคะ ไม่มีรางวัลอะไรแต่ก็อยากได้เหมือนกันนะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะป้าเอ๊ะแล้วนี่ มีไหมคะฝั่งนี้เชียร์ฝั่งไหนไหมคะ คือแบบว่า ทุกคนตอนนี้แบบว่าสวยมาก แล้วก็ รางวัลนี้นะคะมูลค่า 5,000 บาทสำหรับรางวัลขวัญใจสาวสองนะคะ หนึ่งเพลงเท่านั้นหนึ่งเพลงเท่านั้นและก็สองรอบเท่านั้นนะคะ รายได้เนี่ยนะสนับสนุนทุนการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองนาสารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชียร์นางงามแล้วเราได้บุญด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อย่าลืมใครที่ยังไม่ซื้อเดินตรงไปได้เลยนะคะ สองรอบเท่านั้นนะคะสองรอบหนึ่งเพลงเท่านั้น ด้านหลังมีไหมคะด้านหลัง ใครเป็นแฟนคลับหมายเลขไหน เชียร์ได้นะคะ เรามีแค่สองรอบสำหรับการเปิดโหวตนะคะ รอบละหนึ่งเพลง มีไหมคะ ถ่ายรูปแล้วอย่าลืมซื้อดาวให้น้องๆด้วยนะคะ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเร็ว หนึ่งเพลงเท่านั้นนะคะหนึ่งเพลงจบเราก็จะปิดในรอบแรกนี้นะในราคา ก้านละ 100 บาทนะ100 บาท 100 คะแนนนะคะ มาค่ะมา โอ้ตอนนี้สูสีมากหมายเลข2อันนี้หมายเลขอะไรคะหมายเลข7ก็ได้เยอะอยู่ ด้านหลังด้านหลังบางคนยังไม่มีไหนมีแฟนคลับไหมคะคนอื่นตรงไหนอีก มีไหมคะ มากันได้นะคะเราเปิดแค่2รอบเท่านั้นนะคะถ้าอยากให้คนที่คุณเชียร์ได้รางวัลนะคะก็อย่าลืมเดินตรงไปที่ด้านหลังไปซื้อดาวได้เลยนะคะอ่ะจบแล้ว1เพลงหมดสำหรับรอบแรกเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่สำหรับรอบนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าสีเกตด้วยนะครับโอ้น่ารักมากๆนะฮะแล้วก็รวมถึง
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องๆผู้เข้าประกวดทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้ก็จะได้นำดาวที่น้องๆได้รับกันนะครับมาส่งให้กับกรรมการที่เก็บรวบรวมคะแนนย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนี่คือรอบแรกนะครับ
เอาละค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ รอบแรกเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งรอบในรอบที่2แต่สำหรับช่วงนี้นะคะสาวๆค่ะตอนที่เดินกลับเข้ามาที่ด้านหลังเวทีก่อนจะลงไปนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ที่มารอรับคะแนนโหวตของทุกๆท่านอยู่นะคะซึ่ง
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่1คนค่ะจะรวบรวมคะแนนแค่เพียง 1หมายเลขเท่านั้น
ก็จะดูแลน้องๆแค่1คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยผมว่าเมื่อสักครู่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองนาสารนะครับก็ได้มอบดาวให้กับทุกๆหมายเลขเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดนะคะและสำหรับรางวัลนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีท่านสามารถเป็นคณะกรรมการตัดสินได้นะคะซึ่งสาวงามผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดในค่ำคืนนี้นะคะก็จะได้รับตำแหน่งขวัญใจสาวสอง
ครับ ครับ